ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการบันทึกวิดีโอเก็บไว้ยังไงไปดูกันเลย ขั้นแรกทุกคนกดไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดที่ไลน์ เอาหยอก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  ก็กดตรงนี้ ตรงนี้นะ อ้าวแล้วทุกคนก็เลื่อน จะเจอกับอันนี้ ท่านผู้ชมจะเจอกับอันนี้ค่ะ แล้วก็กดสามจุด แล้วก็จะเลือกเอาคนไหน แล้วเราก็ส่งวิดีโอไปเลย มันก็จะขึ้นภาพมาเป็นแบบนี้นะ ก็กดอันนี้ โอ้ใช่ เออบ้าไม่ได้ไม่ได้ดีดีแค่นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมา บ๊ายบาย